ส่งงานนะครับติดตั้งประตูอัตโนมัติ บานสวิงนะครับ มอเตอร์รุ่น ARM หนึ่งหกศูนย์นะครับ เข้าออกด้วยสวิตช์ กดแบบไร้สายนะครับมีเซ็นเซอร์กันตีที่ติดอยู่ที่บานประตูนะครับ จุดที่หนึ่งนะครับติดตั้งที่ อาคารสมเด็จ พระเทพรัตน์ ส่งงานติดตั้งครับประตูอัตโนมัติ มอเตอร์รุ่น ARM หนึ่งหกศูนย์นะครับเข้าออกด้วยสวิตช์กดแบบไร้สายนะครับ มีเซ็นเซอร์กันตีติดอยู่ที่บานประตูนะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่สองติดตั้งที่ โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ ส่งงานนะครับติดตั้งประตูอัตโนมัติบานสวิง มอเตอร์รุ่น ARM หนึ่งหกศูนย์นะครับ เข้าออกด้วย สวิตช์กดแบบไร้สายนะครับมีเซ็นเซอร์กันตีที่ประตูนะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่สาม ติดตั้งที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะ ส่งงานนะครับติดตั้งประตูอัตโนมัติ บานสวิง มอเตอร์รุ่น ARM หนึ่งหกศูนย์นะครับเข้าออกด้วยสวิตช์กดแบบไร้สายนะครับ มีเซ็นเซอร์กันหนีบ กันตีที่ประตูนะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่สี่นะครับติดตั้งที่ โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ ส่งงานนะครับติดตั้งประตูอัตโนมัติบานสวิงนะครับรุ่น ARM หนึ่งหกศูนย์นะ เข้าออกด้วยสวิตช์กด แบบไร้สายนะครับมีเซ็นเซอร์กันตีติดอยู่ที่ประตูนะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่ห้านะครับติดตั้งที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะ ส่งงานนะครับติดตั้งประตูอัตโนมัติ บานสวิงนะครับมอเตอร์รุ่น ARM หนึ่งหกศูนย์ เข้าออกด้วย สวิตช์กดนะครับแบบไร้สายมีเซ็นเซอร์กันตีติดอยู่ที่ประตูนะครับชุดนี้เป็นชุดที่หกติดตั้งที่ โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ ส่งงานนะครับติดตั้งประตูอัตโนมัติ บานสวิง รุ่น ARM หนึ่งหกศูนย์นะครับเข้าออกด้วยสวิตช์กดแบบไร้สายนะครับ มีเซ็นเซอร์กันตีที่วง ที่ติดอยู่ที่ประตูนะครับชุดนี้เป็นชุดที่เจ็ด ติดตั้งที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ ติดตั้งประตูอัตโนมัติบานสวิง มอเตอร์รุ่น ARM หนึ่งหกศูนย์นะครับเข้าออกด้วยสวิตช์กดแบบไร้สายนะครับ มีเซ็นเซอร์กันตีติดอยู่ที่ประตูนะครับชุดนี้เป็นชุดที่แปดนะครับติดตั้งที่โรงพยาบาล รามาธิบดีนะครับ ส่งงานนะครับติดตั้งประตูอัตโนมัติบานสวิงนะครับ มอเตอร์รุ่น ARM หนึ่งหกศูนย์นะครับเข้าออกด้วยสวิตช์กดแบบไร้สายนะครับมีเซ็นเซอร์กันตีติดอยู่ที่ประตูนะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่เก้าติดตั้งที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ งานนะครับติดตั้งประตูอัตโนมัติบานสวิง มอเตอร์รุ่น ARM หนึ่งหกศูนย์นะครับเข้าออกด้วยสวิตช์กดแบบไร้สายนะครับมีเซ็นเซอร์กันตีติดอยู่ที่บานประตูนะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่สิบนะครับติดตั้งที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ ส่งงานครับติดตั้งประตูอัตโนมัติบานสวิง มอเตอร์รุ่น ARM หนึ่งหกศูนย์นะครับ เข้าออกด้วยสวิตช์กดแบบไร้สายนะครับมีเซ็นเซอร์กันตีติดอยู่ที่บานประตูนะครับชุดนี้เป็นชุดที่สิบเอ็ด ติดตั้งที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ ส่งงานนะครับติดตั้งประตูอัตโนมัติ บานสวิง มอเตอร์รุ่น ARM หนึ่งหกศูนย์นะครับ เข้าออกด้วยสวิตช์กด แบบไร้สายนะครับมีเซ็นเซอร์กันตีติดที่บานประตูนะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่สิบสอง ติดตั้งที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ